นั้นก็ไปดูสภาพรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำรถของหัวคะแนน
อืม
ที่ ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สามารถแก้วมีชัยนะคะที่เป็นผู้สมัครเขตเดียวกับคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยแหละค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครมาก่อนก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการลงพื้นที่หาเสียงในช่วงเลือกตั้งนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ไปที่สำนักงานกลต.เปิดแถลงถึงนโยบายด้านเศรษฐกิจของพรรค
อืมอืม
นี่คือความเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์ในวันนี้ค่ะส่วนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะผู้สมัครระบบบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งของเพื่อไทยวันนี้ก็นำทีมไปที่บริษัทสหฟาร์มนะคะก็ย้ำบอกว่าจะเดินหน้าสานต่อนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยการส่งเสริมภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมให้เข้มแข็งนะคะวันนี้คุณยิ่งลักษณ์พูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์การออกแถลงการจุดยืนเมื่อวานนี้ที่จะไม่ร่วมงานทางการเมืองกับภูมิใจไทยนะคะบอกว่าไม่อยากให้มองเป็นเรื่องการเสียมารยาททางการเมืองหรือหวังเรียกคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นแค่การแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้เท่านั้นแล้วก็ยืนยันว่าเป็นมติของคณะกรรมการบริหารพรรคไม่เกี่ยวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะวันนี้ก็ไปหาเสียงกับชาวมุสลิมที่สุเหร่าหัวหมากน้อยเขตบางกะปิด้วยนะคะพูดถึงเรื่องการจัดหาตั๋วเครื่องบินและอพาร์ตเมนต์ราคาถูกให้กับผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และก็ขอขยายโควต้าสำหรับคนไทยที่จะเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะก็มีนี่ค่ะคลุมฮิญาบเป็นการต้อนรับ แล้วก็ผู้นำศาสนาก็สวดดูอาขอพรให้กับคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะช่วงค่ำก็มีกำหนดขึ้นเวทีปราศัยที่หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะส่วนภูมิใจไทยค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เพื่อไทยเขาออกแถลงการไม่ขอร่วมรัฐบาลด้วยนะคะวันนี้คุณบุญจงวงไตรรัตน์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับแกนนำก็เปิดแถลงข่าวย้ำบอกว่าไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ทางการเมืองและพร้อมร่วมงานการเมืองกับทุกพรรคแต่ต้องมีอุดมการณ์ตรงกันเท่านั้นและไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมายังไงพรรคก็พร้อมน้อมรับค่ะ
อืม ครับ
โฆษกพรรคภูมิใจไทยย้ำนะคะว่าการจับมือเป็นพันธมิตรกับพรรคชาติไทยพัฒนาก่อนการยุบสภาเพราะว่าเพราะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าพรรคชาติไทยพัฒนาต้องการไปร่วมงานกับเพื่อไทยก็คงต้องคุยกันว่าเขามีเหตุผลยังไงนะคะ
อืม กรณีนี้นะครับหลังจากที่เพื่อไทยออกแถลงการเขี่ยภูมิใจไทยเนี่ยนะอาจารย์สุรัตน์โหราชัยกุลนะครับรัฐศาสตร์ของจุฬาเนี่ยวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับแบ่งออกเป็นสามข้อนะครับก็คือว่าเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับเพื่อแบ่งข้างให้ชัดเจนแล้วบังคับทางอ้อมให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับที่มีอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เศษๆเนี่ยนะฮะให้เลือกพรรคเพื่อไทยนะสองก็คือเป็นการปราม
อืมค่ะ
ปรามพรรคการเมืองขนาดกลางขนาดเล็กให้เจียมตัวเองอย่าต่อรองให้มากเกินไปสามก็คือต้องการให้พรรคขนาดกลางขนาดเล็กที่จับมือกันอยู่แตกออกจากกันเพื่อลดอำนาจต่อรองทางการเมืองของพรรคเหล่านี้เพราะว่าพรรคเหล่านี้ก็ไม่มีใครอยากที่จะเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว นะครับและอาจารย์ก็บอกว่าคือการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้ก็ต้องคิดให้จงหนักนะครับว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหนนะครับในขณะเดียวกันวันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการสาธิตยุทธวิธีในการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้สมัครสส